เพราะว่า รถตัดอ้อยบางที่มันเข้าไปไม่ได้นะครับ มันก็เป็นจุดบอด แต่ว่าคนเนี่ยนะครับ ความยืดหยุ่นจะสูงกับข้อดีของการใช้คน มันก็ เลยยังมีเถ้าแก่โรงงานเขาก็จะมีรางวัลให้ นี่เพิ่นตัดแล้วก็ว่าง ตัดแล้วก็ว่าง มันยากๆอยู่แต่ว่า สวัสดีครับ สวัสดีแล้ว
ไม่ได้หยุดจักมือล่ะ
สมมติวันที่6คุณบ่สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง
นี่ลงแหงาน
YouTube
ผู้
จาตุรงค์การเกษตร
ที่ทำงานสูงแค่นี้ก็สบายดอกมันคือกี่เด้
บ่แล้วมันบ่สำบายดอกเว้ยเมื่อกันนี่แหละได้อาศัยช่วงพักนี่แหละครับเดี๋ยวมาเบิ่งอันเพิ่นตัดอ้อยเบิ่งพ่อใหญ่เหมือ
น้ำผู้ใหญ่กว่าอีกแล้วที่
ครับ ได้เบิ่งวิถีชีวิต
ใหญ่หลังเจอผู้ใหญ่อีกช่วงบ่
ครับ นี่ก็เรียกว่าการ ใช้คนตัดอ้อย นี่ครับ อ้อยไปทำเล่าหลายอยู่ดอกเล่านั่นเนาะ อันนี้อันอ้อยขอนแก่น3บ่ อ้อยขอนแก่นบ่
งาน ทุกอย่าง
ลำสำนีกำลังตัดดีครับมันบ่นั่นมันอ้อยต่อได้เนาะ
งานไหนบุญบ่งาม
มันได้สำนีก็ดีมันได้สำนีก็ยังพอหายใจอยู่อ้อยต่อ
ครับ
นี่ครับเพิ่นเบิ่งกับมือที่ ที่เห็นนี่เขาเรียกว่าเป็นการ ตัดอ้อยด้วยคน ภาพมันก็บอกอยู่ว่าตัดอ้อยด้วยคน นะครับ
ปลางามมันก็ มาถ่ายมันงาม บอกนี่กันเลย
มื้อนี้เพิ่น ทีมงานเพิ่นบ่หยุดหลังปีใหม่เพิ่นก็นำต่อเลย หาเงินนี่บ่มีมือหยุดเด้ครับ บัดนี้ การตัดอ้อยด้วยคนเนี่ยมันสิมีลักษณะอย่างนี้ครับพี่น้องมันประมวลออกมาได้บอกว่าแบบว่า มันยืดหยุ่นสูงนะครับ เพราะว่า รถตัดอ้อยบางที่มันเข้าไปไม่ได้นะครับ มันก็เป็นจุดบอด แต่ว่า คนเนี่ยนะครับ ความยืดหยุ่นจะสูงกับข้อดีของการใช้คน มันก็ เลยยังมีเถ้าแก่ที่ ใช้คนตัดอ้อยอยู่นะครับ คือบางที ตรงมันเป็นหลุมเนี่ยรถตัดอ้อยเข้าไปไม่ได้นะครับเถ้าแก่ที่ใช้รถตัดอ้อยหมดนี่ ก็ยังต้องใช้คนนะครับเขาจะมีคนงานประจำไร่อยู่ มันก็เลยยังมีเถ้าแก่ที่ใช้คนตัด นะครับ ข้อดีก็คือหนึ่งแล้วมันยืดหยุ่นความยืดหยุ่นนี่หมายความว่า มันเข้าไปได้ทุกพื้นที่นะครับคนตัดเนี่ย บ่ว่าจะทางเป็นหลุมเป็นบ่อทางหกนะครับ แต่หกไรเพิ่นก็บ่อยากเข้าไปแล้วว่า <laughs> นะครับ
เขาวังเขา วิ่งกันว่ากันไปท้ายบ่ข้างชักแล้ว
บ่ไปดอกบ่ไปมันไกล สระแก้วก็มีแต่คนอีสานเฮานี่แหละแล้วเมื่อไป มีแต่ให้อ้อยคือกันนี่แหละครับผมไปสระแก้วมาไปแถวบ้านหนองจานนั่นแหละครับ มีแต่ให้อ้อย เขาว่าคนอีสานเฮานี่แหละง่ายไป สองมัน คนตัดเนี่ยมันยังความหวานมันดีนั่นอยู่เลยความหวานมันก็สูงสับถ้าใส่คนตัดเนี่ย มันก็ดียัง นะครับ นี่แหละ แต่ว่า ที่ไปเปรียบเทียบกับรถตัดไปเลยรถตัดมันจะได้เร็ว แต่รถตัดก็มีจุดบอดของเขา อีกข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือ อยู่ไฮอ้อยเนี่ย นะครับมันคนงานเนี่ยเพิ่นอยู่กับเฒ่าแก่เพิ่นมาโดนแล้ว เพิ่นก็ หนึ่งมันมีรายได้ลงสู่ท้องถิ่นเนี่ยนี่ข้อดีของมันใส่คนตัดมันบ่แม่นหยังดอก70ลำเป็นกองเพิ่นบ่มัดเด้ครับบ่คือสมัยเก่าเพิ่นจ้างเป็นกองเอานะครับ10 บาทกองละ10 บาทมันก็นำง่าย นะครับนี่งาม คือโรงงานต้องการอ้อยอย่างนี้แหละครับเข้าไปในโรงงาน นะครับแต่ว่าการตัดอ้อยสดเนี่ย มันก็มีต้นทุนนะครับ มันก็ได้เป็นทอดๆ แต่ว่า890 บาทต่อตันมันบ่ดีปานใดมันนะเมื่อนี้ปีนี้ ถูกโพด แต่ว่าต้นทุนที่เราต้องจ่ายคนงานก็ต้องจ่ายคือเก่า ครับ นี่ตัดแล้วก็ว่างตัดแล้วก็ว่างพากันนี่แหละครับ สะอาดเนี่ย เพิ่นสิได้รางวัลสวยงามอยู่ในปีนี้ นะครับเขาโรงงานเขาก็จะมีรางวัลให้ นี่เพิ่นตัดแล้วก็ว่าง ตัดแล้วก็ว่าง มันยากๆอยู่แต่ว่า ถ้าตัดอ้อยไฟไหม้เข้าเนี่ยเขาจะให้วันหนึ่ง5% คือหมาย ก็ว่า100อะมีรถเข้าไปหา เดี๋ยวเทแค่หาขั้นเท่านั้นนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องต่อคิวใหม่ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าเพิ่นเป็นอย่างยังตัดอ้อยสด <laughs> นี่แหละครับเพิ่นเลยอยากตัดอ้อยสด <laughs> ครับ นะครับเพิ่นที่สางใบออกก่อนเด้อนะครับ นี่ครับ การใช้คนตัดเนี่ยก็คือแบบดั้งเดิมนั่นแหละแบบดั้งเดิมนี่แหละตั้งแต่บรรพบุรุษนี่ก็ยุ่งซี่แหละพี่น้องนะครับ นี่คือแบบดั้งเดิม นะครับ กว่าสิได้เงินได้พี่น้องเลย นี่นะครับ เพิ่นที่ทำความสะอาดให้นำ ป้าบป้าบป้าบ ไปส่วนเพิ่นว่าว่าใดๆเพิ่นนับมัดพี่น้อง เพิ่นนับล่ำอยู่เด้อนี่นะครับ เพิ่นได้กล่องหนึ่ง อ้อยที่ท่านเห็นนี่คืออ้อยต่อครับ อ้อยพันธุ์ขอนแก่น3ล่ะ มันโชคดีอยู่เพิ่นยังได้ต่อจะมาเป็นโรคใบขาว นะครับอยู่ให้ผมนี่เป็นโรคใบขาวตายเบิดพี่น้อง เดี๋ยวเพื่อนกันแต่มาท่านก็สิได้เบิ่งเพิ่นใส่ขีบอ้อยอยู่ร้านนี่แหละครับ ขีบอ้อยอยู่ให้นี่แหละ เพิ่นตัดโคนตัดปลายตัดโคนตัดปลายนะครับ ทฤษฎีเดียวกันกับ อ้อยสับท่อนที่รถตัดนะครับหลักการเดียวกันเพียงแต่ว่า รถตัดอ้อยเนี่ยเขาเอาไป สับท่อนตรงกลางตัดโคนแล้วก็ส่งขึ้นสายพานลำเลียงแล้วก็ไปสับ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 แล้วก็พ่นออกมาเป็นท่อนนะครับ แต่คนตัดมันจะอีกแบบหนึ่ง ตัดโคนตัดปลายตัดโคนตัดปลายว่างตัดโคนตัดปลายว่าง ปั๊บ นี่นะครับคนมันนึงเข้าไปได้ทุกที่ครับ เนี่ยข้อดีของการใส่คนอย่างนี้แหละละเอียดงานละเอียด คนยังได้กันละเอียดก็รถตัดอ้อยแหละนะครับ คนบ่มีค่าบำรุงรักษาคืออ้อยเนี่ย ค่าบำรุงรักษาคนมันจะเป็น ค่าไปหาหมอ นี่นะครับ แต่รถตัดอ้อยเนี่ยมัน ค่าอะไรมันแพงครับ ไอ้นี่เพิ่นบอกเขาเพิ่นก็บ่อยากใช้รถตัดอ้อยล่ะเพิ่นอยู่มันมีคนงานประจำให้เพิ่น นะครับ เขาจะตัดเป็นนาเป็นคลองเป็นคลองไปได้พี่น้องนะครับ เอานี่ละเบิ่งวิถีชีวิตคนตัดอ้อย